กี่ขวดมา เอาขวดยังไง ขอคุ้มค่ากับการบินหน่อยนะพี่ซีเค พี่ซีเคหนูขอคุ้มค่ากับการบินหน่อยนะ ขอฟังโปรโมชั่นหน่อยให้ทำอะไร คนนี้เขาสยองตลอดแหละ จริง ชัดเจน ใช่กุ๊ก รีวิวเขาได้คืนไหมเนี่ย พี่กีวีดีค่ะ พี่ซีเคจะให้ทำอะไร อมขวดเลียขวด พักเอาขวดตีหัวตัวเองอะ สวัสดีค่ะ เอาเด็กไทยมาให้หนู ไม่งั้นขอชัก อมได้ด้วยเหรอ เนียนเหมือนแดกขวดอะ พี่ซีเคเอาปะล่ะ พี่ซีเคให้ช้างหนูตัวหนึ่งปะล่ะ ถ้าพี่ใจให้ช้างหนู หนูจะอมให้พี่ หนูจะอมให้หนังขวดเปื่อยเลย ไม่เอาขวดตีหัวตัวเองอะแล้วก็ไม่เอา โปโดด เอ้ยแต่คนนี้เขาชอบสายเซ็กซี่ คนนี้ไม่ค่อยซาดิสเท่าไหร่ คนนี้เขากำลังดี กำลังแบบว่า โอ๊ย อมอะไรเดี๋ยวก่อน ลูกอม คุยกันถึงเรื่องลูกอม โอ้ย คุยกับใคร คุยกับพี่ซีเคนี่แหละ บอกพี่ซีเคกำลังดี ไม่ค่อยซาดิส เพราะเป็นคนที่ เล่นกำลังดี เข้าผิดห้องแล้วเหรอ เขาไม่ค่อยซาดิสมากคนเนี้ย เขากำลังแบบว่า โอ้ย โอ้ย นั่นแหละ กำลังจะบอกว่าเขากำลังมันดี มันกำลังดี โอ้โห ชงให้ขนาดนี้พี่ซีเคต้องมาแล้วปะ เด็กไทยกับช้างอะ เรื่อยๆเคิมๆได้ได้ได้ แล้วหลับ ไว้อะไรตัวเอง แป๊บ โอ้โห หนูเซ็กซี่ขนาดนี้ ถ้าเห็นแล้วหนีหลับได้ก็ยอมอ่ะ โอ้โห ดูก่อน ดูก่อนเราอะ ดูก่อน ดูก่อน โอ้โห ขนาดนี้ปัดโถเคิมหลับ <laughs> เกงวินหมดแล้วเนี่ยจริง ดีดหนังยางไหมเนี่ยเราเพิ่งชมว่าเราเป็นคนดีไม่ซาดิสเราดีดหนังยางอีกแล้ว ทำไมมันขัดกับที่ชมจังล่ะทิศ จะเอาขวดหรือจะเอาหนังยาง หนูจะได้คิดถูกว่าเท่าไหร่มันคุ้มค่า แล้วก็ไม่เอาเปรียบใส่เปจนเกินไปดีดหนังยางทำไม เอาก็พี่ซีเคบอกว่าดีดหนังยางไหม ขวดเอาขวด ให้อะไรหนู ให้อะไรหนูพี่ซีเคจะให้อะไรหนูหนูจะได้รู้ว่า อ่ะ ไปครับ อ่ะแล้ว ไม่สนใจกูแล้วงี้ เดวิล เดวิล สู้เขา เดวิล you are fighting everything for me มึงอะเด็กผี เด็กไทยเด็กไทยอันไหนเด็กไทยอัน999ไงไอที่เป็นเด็กไทยอะใครก็ได้ส่งเด็กไทยให้พี่ซีเคดูดิอันไหนอะ ใครก็ได้ส่งเด็กไทยให้พี่ซีเคดูดิอันไหนอะ ส่งให้ดูหน่อย เขาจะได้รู้ว่าตัวไหน โอ้อยู่900ใครมีเด็กไทยสักตัวหนึ่งมั่ง เฮ้ยตื่นใจหนูหน่อยพี่กิวี่เนี่ยพี่หมาแล้วพี่ก็ไปคุยคนอื่นหลอกเก่งนะเราอะ ถามก่อนว่ามีกันหรือเปล่าพี่ซีเคอย่างนี้ดีกว่า ถามก่อนว่ามีกันหรือเปล่าไอ้ที่กลมๆสีฟ้า สภาพเนี้ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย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  ช่วงนี้ เห็นดอกบอกอะแล้วมาหาหนูซะ กลัวหนูแน่ๆไปหมด ใครวะกูฟอไว้ด้วยเนี่ย โอ้ พี่กิวี่ อาการหมุนผัก พี่หาเจอไหมเนี่ยพี่ซีเคหนูบอกแล้วให้ใครก็ได้ลองส่งให้หน่อยI want Thai Bigo เด็กไทยอ่ะคือไทยบีโก้ Devil I want Thai Bigo Help me มันอยู่ข้างๆช้างอ่ะพี่ซีเค ไลแอนขอบคุณค่ะ อยากซิ่งแล้ว อยากบอกว่า โอ้ยโอ้ยอ๋อโลเดียว and trying for follow โอ้ thank you so much เนี่ยเห็นไหม ห้องเราอ่ะ ได้ทุกภาษา แอดมินเราเก่งกันทุกภาษา ทุกคนเก่งหมด เขาบอกว่าถ้ามันเวลเท่าไหร่มันจะเพิ่มแอดมินได้อีกนะ แอดเกาหลีสิ เพลงเกาหลีเหรอ